มาละคูณยี่สิบไปคูณยี่สิบไปเลยมาดิกดใหม่ไงเออต้องจัดให้สักหน่อยเอาดิสิบหกไอ้เหี้ยกระตุกอีกอืมคอมก็ไม่ดี อืมมาดิคูณสิบแปดมาดิคูณสิบแปดมาแล้วฮะคูณยี่สิบต้องมาแล้วแหละจังหวะนี้
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น อาจมีภาพ เสียงที่มีเนื้อหาหยาบคาย เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ไม่ควรรับชม ไม่แนะนำให้เลียนแบบ หรือทำตามนะครับ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เจ็ดแปดเก้าเก้า Channel นะฮะ วันนี้เราก็จะมาเล่นเกม Caishen Wins เช่นเคยนะฮะ ทุนที่ เจ็ดร้อย บาท ไม้ละ ห้าสิบ บาทนะฮะ มาเริ่มกันเลย จังหวะแรก อื้อหือ สองจุดห้าศูนย์ นะฮะ สองบาทห้าสิบ บาท อืม สี่สิบ บาทก็ยังไม่เข้านะฮะ อื้อหือ จังหวะสามก็ยังไม่เข้า อื้อหือ ไม่มานะฮะ คิงมา อุ้ย สวย คิงมา จังหวะนี้ ว่าไงสวยครับ จังหวะนี้ เจสวย เออ แตก หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า บาทละ มาอีกดี โอ้โห สองร้อยเจ็ด บาท อื้อหือ สวยงามฮะ จังหวะนี้ เอ้ย สวย หนึ่งร้อยยี่สิบ ต่อเลย จังหวะนี้ หลายคนก็สงสัยนะฮะ ว่าพี่ไปไหนมา ทำไมไม่ลงคลิปสักทีฮะ ก็พอดีไมค์พี่เสียนะฮะ สั่งไมค์อยู่ ไมค์ก็ไม่มาที ไมค์เพิ่งมา ไมค์มาปุ๊บผมก็ทำคลิปปั๊บเลยนะฮะ อื้อหือ โควิดนะฮะ ไมค์ก็จะส่งมาช้าหน่อย ผมก็รอตั้งนานเนี่ย มาเริ่มกันเลย เอฟ ซี รอนานนะผมทำให้เลยเนี่ย จังหวะนี้ อือสวย สิบ บาทเองเหรอ อืม เจไม่มาช่องสามวะ น่าจะมานะฮะ จังหวะนี้ สิบ อื้อหือ สิบห้า บาท อืม เหลือ สองร้อยหกสิบห้า บาทแล้วนะฮะ ห้าสิบ บาท ก็ยังไม่เข้านะฮะ จังหวะนี้ เอ้ย คิงก็ไม่มานะฮะ คิงก็ไม่มาเช่นเคยช่องสอง อื้อหือ เจมา โอ้โห ประทัดมาด้วย คิงมาช่องสาม อื้อหือ ช่องสองนะฮะ ไม่ใช่ช่องสาม ไม่ได้พากนานฮะ หลงหลงลืมไปหน่อย อืม ผมก็ทำคลิปค้างไว้เยอะอยู่นะ ตอนนี้ไม่มีไมค์พาก อืม คิง อื้อหือ ไม่มานะ คลิปดองไว้ยาวๆเลย ทำคลิปไว้เยอะละ อี้ รอชมได้เลยนะฮะ แทบจะทุกวันนะ สองวันลงทีนะ อี้ สวย สิบห้า บาท อี้ สี่สิบ บาท เป็นห้าสิบห้าบาท มาดิ เจมา สวยงาม จังหวะนี้ ชิงมาช่องหนึ่ง เออ สวยงามดิ จังหวะนี้ อือ ก็ยังขาดทุนอยู่นะฮะ เอาทุนมา เจ็ดร้อย บาท ขาดทุนไปเกือบ ห้าร้อย บาทนะฮะ มาดิ มึงรออะไร เอ้ย สแคต เอ้ย ได้อยู่ เอ้ย แหลมอยู่ แหยมอยู่ แหยมอยู่ มา scatter scat อื้อหือ โอเค ก็ยังแตกอยู่นะ จังหวะนี้ เจ็ดร้อยแปดสิบห้า บาทนะฮะ คุณผู้ชม อือหือ scatter มาชัวร์แล้ว จังหวะนี้ เอาสัก ยี่สิบคูณยี่สิบ เลยนะฮะ จังหวะนี้ มา ให้คนดูดูนะฮะ อืม ต้องเข้า อืม เต็มเต็มนะฮะ จังหวะนี้ โอ้โห มาทั้งทีทำไมไม่มาหนัก โอ้ย ต้องกดสักห้าหรือเปล่าเอ้ย โอ้สองร้อยห้าสิบไม่ใช่นะฮะ มาสิบบาทห้าร้อยบาทนะฮะ มาเริ่มมาเลย มา scatter มาชัวร์ละ รอชมได้เลยจังหวะนี้กดข้างล่างก่อนเลย อืม นิดเดียวฮะ ฉลุยไปต่อ ที่คูณนะคูณเงิน เออ มาชัวร์ละจังหวะนี้ มารอบสาม รอบสามว่ายัง อื้อหือกระตุกนิดนึงนะฮะ คอมก็ไม่ค่อยดี ไมค์ก็ไม่ค่อยมีฮะ จังหวะนี้ อือหือ สวยงามไปสามครั้งละ ขึ้นบนไปเลย อีอยากดูคลิปอะไรอะ คนดูอยากดูคลิปอะไร ไถ่โทษที่ผมไม่ค่อยได้มาทำคลิปนะ คือสั่งไมค์แล้วมันไม่มาจริงๆอะ สี่ห้าวันหกวันเลยอะ ช้ามากไมค์คอมก็เสีย อืม สวย จะเอาไมค์โทรศัพท์มันก็ไม่ดีไง อี้สวย มาละ คูณยี่สิบไป คูณยี่สิบไปเลย มาดิ กดใหม่ไง เออ ต้องจัดให้สักหน่อย เอาดิ สิบหก อีเหี้ยกระตุกอีก อืม คอมก็ไม่ดี อืม มาดิ คูณสิบแปด มาดิ คูณสิบแปด มาแล้วฮะ คูณยี่สิบต้องมาแล้วแหละ จังหวะนี้ มาชัวร์ๆ มาชัวร์ๆ เออ มาแล้วนะฮะ จังหวะนี้รอชมได้เลย ไม่ต่ำกว่า หนึ่งพัน บาทนะฮะ จังหวะนี้ ไป ปา อื้อหือ ไม่มานะ อื้อหือ ปามา สวย คิงมาช่องสอง อืม ก็ยังไม่มานะฮะ จังหวะนี้ อืม สองร้อยห้าสิบบาท ก็ยังไม่เข้านะฮะ ไป อืม ประทัดไม่มาช่องสอง ชิง ชิงมา ชิงมาช่องหนึ่ง อืม ถ้าชิงมาเนี่ย แตกหนักเลยนะ เจมา อืม แล้วคนดูเล่นได้กันบ้างไหมช่วงที่ผมไม่อยู่เนี่ย คอมเมนต์มาบอกหน่อยนะ เอ้ย เอ้ย อื้อหือ ถ้ามาอีกตัวนะแจ่มเลย จังหวะนี้ ก็ยังไม่เข้าเช่นเคยนะฮะ อื้อหือ เอ ก็ยังไม่มา โอ้โห เจไม่มาช่องสองบ้าง ปลา อื้อหือ ดูดิ ปลา อื้อหือ ถ้ามานะ อืม มา โอเค แตก อื้อหือ คูณยี่สิบนะเว้ย ไม่ใช่คูณสิบไอ้สัส หนักๆจะดี ยี่สิบคูณยี่สิบนะเนี่ย เฮ้ย แม็กซิมัมเลยนะ มาหน่อยดี โอ้โห เออ ปลามา สองร้อยห้าสิบบาทนะฮะ อื้อหือ เป็น พันสองร้อยเก้าสิบห้า บาทแล้วนะฮะ รอชมต่อไป จังหวะต่อไปว่ายัง เจไม่มานะฮะ จังหวะนี้ถ้ามาละสวยเลย จังหวะนี้ คิงมาสวย สามร้อยยี่สิบบาท คูณยี่สิบนะเมื่อกี้ โอเค บิ๊กวิน สามร้อยยี่สิบบาทนะ กำไรมาเท่าไหร่แล้วเนี่ย เกือบพันแล้วนะ เก้าร้อยกว่าบาทละ อีกห้า สี่ สี่ตา สี่ตา สามตาละ จังหวะนี้ อื้อหือ นี่ A ใหญ่ A เล็กน่าจะใช้ด้วยกันได้เนาะ อืม Caishen Wins อยากดูเกมอะไรคอมเมนต์มาแล้วกันนะ คนดูว่าเดี๋ยวผมทำให้แล้วกันคลิปต่อไป นี่ total win เท่าไหร่ พันสี่ร้อยห้าสิบบาทนะฮะ คนดู โอเค สวยงามไป เริ่มกันต่อเลย ยาวๆนะฮะ วันนี้เอากำไรสักหมื่นหนึ่งก็พอนะฮะ ช่วงก่อนหน้านี้ที่ไม่เสียผมก็กดเรื่อยกดเรื่อยผมก็ได้เป็นแสนสองแสนนะ กดเอาทีละหมื่นทีละหมื่นนี่แหละ เพิ่มเบ็ดหน่อยแล้วกัน เดี๋ยวคนดูไม่เชื่อไอ้ก็ยังไม่เข้านะฮะ อืม ได้ด้วยเสียด้วย อือชิงมาช่องหนึ่ง อืม เออ มาดิ ชิงแตกแบบนี้สนุกเลย อืม ไม่มานะฮะ เจมมาช่องสวย มาดิชิง เออ มาชิงมา เอมาช่องสาม อือสิบ อือยังแตกเบานะ เฮ้ย ทำไมมันค่อยๆลงวะ เฮ้ย จะเสียอีกแล้ววะเนี่ย เฮ้ย จะได้กด scatter โชยแล้วมั้งเนี่ย เฮ้ย เกินไป ห้าสิบนะเว้ย เออ มาดิ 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 สัญญา เออ มาชัวร์แล้วจังหวะนี้ มาอีกดี คูณไปหน่อยละกัน ยี่สิบคูณยี่สิบหน่อยละกัน ไปละจังหวะแรก ยี่สิบคูณยี่สิบหน่อยละกัน อือหือ สวย สักสามทีนะ หมุนข้างล่างสามที หมุนข้างบนหนึ่งที อืม ไปเลยดีกว่า ไม่ไหว เอากำไรก่อนนะฮะ จังหวะนี้คนดู ยี่สิบคูณยี่สิบ เดี๋ยวไว้รอบหน้าแล้วกัน เออ คิงมาสวยงาม สี่ร้อยแปดสิบบาทนะจังหวะนี้ อื้อหือ คลิปจะเร็วไหมเนี่ย รอบนี้ ก็ยังไม่เข้าเช่นเคยนะฮะ นี่เจมา สามสิบบาท ชิงมาช่องหนึ่ง เอ้ย ประทัดไม่มา อื้อหือ สวยงาม สี่พันห้าสิบบาท mega win แล้วมั้งเนี่ย super mega win โอ้โห สี่พันหนึ่งร้อยสิบบาทนะฮะ ไป ต่อกันเลย อี้ก็ยังไม่เข้านะฮะ โอ้โห รออะไรครับเนี่ย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะ คนดูนะ อี้ยังไม่เข้า อืม โอเค มาอีกดี สามร้อยหกสิบบาท กำไร สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบห้า บาทนะฮะ สำหรับ scatter รอบนี้ สวยงามครับ สวยงาม ไป สี่ร้อยเก้าสิบ โอ้ สี่พันเก้าร้อยห้าสิบบาทนะ ไป หนึ่งร้อยบาท เอฟ ซี คนลาวนี่คนลาวจังหวัดอะไรเหรอฮะ อยู่แถวไหนเอ่ย สอบถามหน่อยนะฮะ เผื่ออยู่ใกล้กันจะได้ไปเที่ยวแวะหาสู่กันนะฮะ นี่ เออ สวยมาแล้วจังหวะนี้ สิบ มาช่องหนึ่ง ไม่มานะฮะ นี่ชิงมา อืม มาดิ สี่สิบบาท อืม ก็ยังไม่เข้า เงินกำไรแล้วนะ หกพัน เดี๋ยว เดี๋ยวหมื่นหนึ่งผมก็ ผมก็คงจะพอแล้วนะ ใกล้ละ อืมคลิปจะจบเร็วไปเพราะเนี่ยเฮ้ยทำคลิปแป๊บเดียวเอง มันแตกง่ายอยู่นะผมไม่ได้มาเล่นนานเนี่ยเฮ้ยโอเคอยู่โอเคอยู่ อืมไม่มีเว็บไหนนะฮะไม่ไม่โฆษณาเว็บนะฮะ เล่นให้ดูก่อนจังหวะอืม อืมเว็บผมก็เล่นไปทุกเว็บนะฮะ มันมีหลายเว็บผมก็เล่นทุกเว็บแม่งเลย อืมเว็บนี้เสียผมก็เปลี่ยนเว็บอุ้ยสองพันเจ็ดร้อยโอ้โห จะเก้าพันละจะหมื่นนึงละคนดู อืมมันนี่อย่างเงี้ยมันเลยมันเลย มาดิ มันแน่นอนฮะจังหวะนี้อือ สิบบาทโอเคกำไร แปดพัน แล้วนะจังหวะนี้ โอ้โห ไม่แตกหนักหน่อยดี เฮ้ยเฮ้ยสวยเออถ้าอย่างนี้โอเคหกร้อยบาท เอมาด้วยคิงมาอืมคิงเยอะไม่แตกนะฮะ ก็ยังอีก เก้าพันหกร้อย นะฮะเหลืออีกสี่ร้อยกว่าบาทผมก็จะพอแล้วนะฮะคนดูไป เริ่มกันไปเรื่อยๆเลยฮะจังหวะนี้ ไปต่อก็ยังไม่เข้านะอือโอ้ เออมาดิเจมาช่องหนึ่งอือก็ยังไม่มานะฮะ โอ้โห สิบบาทเอามาทำไมประทัดไม่แตกอีกอือเฮ้ย เริ่มลงเริ่มลงแล้วนะวะเออมา เฮ้ยเริ่มลงเริ่มลงจะได้กด scatter แล้วมั้งเนี่ย ผมชอบมากเลยนะเกมเนี้ยผมชอบกด scatter มันมันสนุกดีอ่ะ อืม ถ้าเป็นสาวถ้ำมันก็กด scatter มันมันไม่ค่อยได้ไงแต่ถ้าอันนี้คูณยี่สิบเนี่ยมันโอเคกว่านี่สามสิบ อืม ยังนะฮะจังหวะนี้อือหือคิง โอ้โหก็ยังไม่เข้านะฮะ นี่มาไว้ สิบไม่มาช่องสามนะฮะถ้าสิบมาช่องสามจะโอเคมากเลยนะ อือหือปลาไม่มาช่องหนึ่ง เอ้ยลงแล้วนะโดนในพันแล้วนะเฮ้ย เมื่อกี้มันจะขึ้นหมื่นไม่ใช่เหรอวะ อือหือก็ยังไม่เข้านะ โอ้โห สามร้อยแปดสิบบาท มาเป็น เก้าพันสี่ร้อยห้า บาท ไปต่อกันเลย คิงมาสวยแปดสิบบาทโอ้โห มาดิประทัดมาช่องหนึ่งประทัด โอ้โหไม่แตกนะถ้าแตกแล้วมึงหนักแน่กูบอกเลย เอ้ย มาดิวะมาหน่อยดิฮัลโหลมาหน่อย อือหือก็ยังไม่เข้าอือหือ ยังนะยังนะ ยังอีกนะยังอีกนะ เออสิบมาอือเออมาอยู่มาอยู่นะ ว่าไง scatter ได้ลุ้นแล้วจังหวะนี้ คิงมาก่อนช่องแรก ได้ไม่ได้ครับอืมจบจบจบอย่างนี้จบเลย จบเลยอย่างนี้เออกบมาประทัดมาร้อยสิบห้าบาทมาดิ อืม scatter มาสามตัวแล้วไม่จบสักทีวะไอ้เหี้ย เฮ้ย มาหน่อยดิวะเออคิงมาสวย อือหือก็ยังไม่เข้าฮะเอไม่มาช่องสามถ้ามาช่องสามนี่โอ้โหน่าจะแตกหนักอยู่นะช่องมันจะอืม เอ้ยแตกแค่นี้แตกทำไมท่านเอ้ยกบมาช่องหนึ่งอืมกบก็ไม่มา เฮ้ย จะได้ scatter จริงๆแล้วมั้งเนี่ยไป ไม่ไหวละไอ้เหี้ยสองพันห้าก็สองพันห้าวะ เสี่ยงไปเลยคนดูจะได้รู้ว่าหมูหรือจ่ามาดิ เออชัวร์อยู่แล้วไง กด scatter แล้วไง เออไม่กด scatter มันก็จะไม่มาให้กูเลยใช่ไหม เดี๋ยวยี่สิบคูณยี่สิบมากไงมันไส้ไปดิกดข้างบนสามที มาเริ่มต้นที่สามมันอืมมาดิ ไปอีกไปต่อไปให้สุดไปให้สุดมั้งสวยงามข้างล่างอีกหนึ่งที อืมสองทีดีกว่า ไป ต่อกันเลยมา สองทีแล้วนะฮะคุณผู้ชม สามที ให้มันเท่ากันอืมโอเคสวยงามสี่ที เอาให้มันสุดไปเลยเอาจนเต็มเลยดีกว่าไหมเอาจนเต็มเลยดีกว่าไหมมันไส้แล้วนะมันไส้แล้วนะเออมาดิ คูณยี่สิบดีกว่าคูณยี่สิบอืมสวยงามไป แม็กซิมัมคูณยี่สิบนะฮะมันติ สวยงามคูณสิบหก อีไม่ไหวว่ะ <laughs> หนักไปนะ สองพันห้าร้อย กดดีกว่า <laughs> ไป เริ่มกันเลย <coughs> คิงมา อืมสองร้อยบาทนะฮะยังไม่ได้ทุนเราเลยนะจังหวะนี้เอ้ยมังกรมาทีเดียว สามพัน อื้อหือกำไรมาแล้วนะฮะเท่าไหร่กำไรเจ็ดร้อยนี่ โอเคน่าจะขึ้นหมื่นชัวร์ๆแล้วนะไม้นี้น่าจะเป็นไม้สุดท้ายแล้วเพราะผมตั้งไว้เป็นหมื่นหนึ่งนะ อ่ะโอเค อืม โอเค มาชัวร์ละหมื่นหนึ่งชัวร์แล้วนะ จังหวะนี้ก็คงจะพอแล้วนะ เออ มาดิ อืมเอาหนักๆก่อนเอาหนักๆก่อนก่อนไปเอามันหนักๆก่อน เออมาสี่ร้อยเคอืมเคมาช่องสามเออต้องงี้พันห้า โอเคมาสองพันหนึ่งร้อยบาท mega win นะจังหวะนี้ อืมห้าครั้งนะเหลือห้าครั้งสุดท้ายว่าไง ก็ยังไม่เข้าประทัดมาช่องสามอือมาช่องสองทำไมทำไมไม่มาช่องสามฮะโอ้โห ไข่เชวินอาแปะ อาแปะทำไมไม่ ชิง ชิงมาช่องหนึ่งชิงอือถ้าชิงมาช่องหนึ่งอีกนะมึง มาอีกสามที big win นะพันห้าร้อยบาท อือหือสวยงามฮะ จังหวะนี้ อือหือไม่แตกอีก พันห้าร้อยเท่าไหร่พันห้าร้อยห้าสิบบาท big win นะ จังหวะนี้ เป็นหมื่นห้าแล้วนะ เราเอาทุนเข้ามาเจ็ดร้อยบาทนะฮะ ลองซ้อมดู แล้ว เอฟ ซี ได้กันบ้างไหม ลองลองคอมเมนต์หน่อยดิเผื่อผมแจกเงินให้นะ ลองลองคอมเมนต์มาว่าว่าได้หรือไม่ได้นะ ถ้าจะว่าปลอมเดี๋ยวก็รู้กันเองครับว่าได้หรือไม่ได้ โอเค พันแปดร้อย พันไอ้หมื่นแปดพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ดบาทนะฮะ จังหวะนี้ โอเค ก็ขอบคุณคนดูที่ดูจนจบคลิปนะ ก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ กดกระดิ่ง กดทุกๆอย่างให้ด้วยนะฮะ ก็ขอบคุณครับ คนดูที่ติดตามมาโดยตลอดนะฮะ ขอให้ยอด sub ขึ้นไวๆนะฮะ ถ้ายอด sub ขึ้นไวเดี๋ยวผมมีกิจกรรมมาให้นะฮะ จังหวะนี้ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณครับที่ติดตาม